เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดี ญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 79 การเปลี่ยนแปลงของดวงจิตที่เข้าดับเพลิงเจ้ากรรม จากการที่ได้เห็นดวงจิตต่างๆที่เข้ามาสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมแล้ว ภาพรวมในทางกายหยาบของแต่ละท่านนั้น ปรากฏออกมาในทิศทางที่ดี จนเป็นที่ เรียกว่าดีมากๆน่าประทับใจในทุกเคส ก็จะมีเคสที่สามารถปฏิบัติจนจบภารกิจก็มี แล้วก็มีเคสที่ยังปฏิบัติค้างคาอยู่ในภารกิจก็มี แล้วก็มีเคสที่ออกจากภารกิจ กลางคันก็มี มีหลายรูปแบบของดวงจิต เพราะแต่ละดวงจิตนั้นก็มีกำลังที่ไม่เท่ากัน มีรูปแบบกรรมที่ไม่เท่ากัน แล้วก็มีเรื่องของความอดทนหรือลักษณะของการดำรงชีวิตแต่ละดวงจิตก็ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเมื่อมาดูในด้านสี่ด้านที่เป็นใจแกนหลักของการดับเพลิงเจ้ากรรมก็คือเรื่องของศีล ธรรม สมาธิและปัญญา ในทุกดวงจิตไม่ว่าเขาจะยังอยู่ค้างคาในภารกิจหรือจบภารกิจไปแล้วหรือต้องออกจากภารกิจกลางคันก็ตาม แต่ทุกดวงจิตนั้นได้มีการพัฒนาในเรื่องของศีลเรื่องของธรรมสมาธิและปัญญาไปในทิศทางที่ดีและก้าวหน้าขึ้นทุกดวงจิต แต่จะไปถึงฝั่งฝันจนจบภารกิจได้หรือไม่นั้นก็แล้วแต่กำลังของแต่ละดวงจิตนั่นเอง วันนี้ทานตะวันก็นำพาทุกดวงจิตนั้นไปในทางสายกลาง แบบความเหมาะสมของแต่ละดวงจิตนั้น ทานตะวันเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในการฉุดช่วยเหล่านี้เพียงแต่ทำหน้าที่ไปแบบกลางๆ และตัวเองนั้นก็มีความสุขอยู่เสมอที่ตัวเองนั้นก็ถึงฝั่งฝันแล้ว เพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่ที่จะกลับมารับดวงจิตแต่ละดวงจิตไป ไม่ว่าสถานการณ์ในทางกายหยาบก็มีปัญหาของทานตะวันเองนั้นเข้ามารุมเร้า แต่ทุกอย่างนั้นก็ผ่านไปด้วยดี ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว ทานตะวันสังเกตว่าจิตของทานตะวันนั้นมีพลัง ที่ทำให้ปัญหาต่างๆในทางกายหยาบ ที่ในอดีตคิดว่ามันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัส แต่ปัจจุบันนี้ปัญหาเหล่านั้นที่เราคิดว่าหนักมันกลับไม่หนักเลย เมื่อจิตของเรานั้นมีพลัง ก่อนหน้าทานตะวันเป็นเพียงนักศึกษาผู้ปฏิบัติตามอย่างเดียว แต่วันนี้มีหน้าที่สองอย่างเข้ามาก็คือยังคงเป็นนักศึกษาที่ปฏิบัติตาม และก็เริ่มทำหน้าที่เป็นผู้เริ่มฉุดช่วยแก่ดวงจิตทั้งหลาย ความรู้จึงเริ่มกว้างขวางขึ้นจากการลงปฏิบัติหน้าที่ ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การฟังแล้วปฏิบัติเองได้ แต่เราเริ่มนำพาสิ่งที่เราทำได้ไปมอบให้กับผู้อื่น แบบกลางๆ โดยเฉพาะธรรมโดยรวมแล้วทุกดวงจิตนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี และก็มีความสุขกันทั่วหน้า อาจจะมีความทุกข์บ้างในการปฏิบัติแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะการเจียระไนนั้นย่อมต้องผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปนั่นเอง ครับทานตะวันก็ทำหน้าที่ที่จะมานำเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงที่ตัวเองกำลังดำรงชีวิตอยู่ นะครับ ก็ในรูปแบบที่นำมาฉุดช่วยเหลือดวงจิตผู้อื่นตอนนี้มี2รูปแบบ สิ่งที่ช่วยได้อย่างกว้างขวางมากๆนั่นก็คือการโพสต์ธรรมะนะครับ เป็นการฟังธรรมะ แบบออนไลน์ ฟังธรรมะปรับภพภูมิที่บ้านของท่านแบบออนไลน์ อันนี้เป็นการช่วยเพื่อนๆนะครับ ดวงจิตทั้งหลายในจำนวนกว้างขวางนะเป็นเพื่อนกับทานตะวันใน Facebook นะครับจำนวนมากหลายพันคน ถ้าหากได้เข้ามาฟังแล้วก็ ฟังคลิปที่ทานตะวันส่งไปนั้นนะครับ และพิจารณาภพภูมิที่บ้านท่านก็จะรับการปรับเปลี่ยนชีวิตท่านก็จะดีขึ้น อันนี้ก็คือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ที่ได้ดำรง ภารกิจนี้อยู่นะก็หวังว่าวันข้างหน้าก็จะมีผู้คนที่มาฟังแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะเริ่มบอกให้ผู้อื่นฟังบ้างอย่างแน่นอนนะครับ ก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เชื่อมั่นอย่างนั้น นะครับ ก็ทำหน้าที่นี้นะครับ ให้เต็มที่เพราะว่าจะช่วยเพื่อนมนุษย์ได้มากมาย ถึงจะไม่สามารถเฉพาะเจาะจงบุคคลใด แต่ก็อาศัยบุญสัมพันธ์ที่เขานั้นอาจจะได้มาฟังนะครับ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งนะครับ ก็คือการดับเพลิงเจ้ากรรม อันนี้เป็นหน้าที่เฉพาะ ทำได้ไม่หลายคนนะครับ เพราะว่าธนวันนั้นประกอบอาชีพนะดังต้องใช้กายหยาบนี้นะครับทำงานแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แล้วการช่วยดับเพลิงเจ้ากรรมจะต้องใช้สมาธิจะต้อง เรียกว่าเรื่องราวต่างๆมากมายก็จะช่วยได้เพียง1คนหรือบางทีมีความพิเศษก็2คนถึง3คนแต่จะไม่ซ้อนกันมากเพราะว่าตัวเองก็จะสับสนแล้วก็จะช่วย ไปดูได้ไม่ดีไม่ละเอียดเพียงพออาจจะทำให้สิ่งที่เรายอมเสียละเวลากันมาแล้วจะได้ไม่เต็มที่ ก็ช่วยได้เพียงไม่กี่ดวงจิตในเวลาที่มันจำกัด แต่ก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเขาเหล่านั้นเพราะว่าเห็นเขาเหล่านั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงทุกดวงจิตเลยนะครับไม่ว่าจะปฏิบัติไปถึงขั้นตอนไหนจนสำเร็จภารกิจหรือว่าออกกลางคันก็ตามแต่แต่เขาก็ดีขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งดีกว่าก่อนที่จะมาดับเพลิงเจ้ากรรมเป็นไหนๆเลยนะครับแล้วก็บางท่านตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างค้างคาภารกิจอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้สำเร็จแต่ดูสภาวะรวมแล้วก่อนที่เขาจะมาเข้าสู่ภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เขาหนักกว่านี้แต่ถึงแม้จะค้างคาแต่ดวงจิตของเขาก็ได้พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับในระดับหนึ่งทั้งเรื่องของศีลธรรมสมาธิปัญญา แล้วก็เขาเป็นคนที่โชคดีมากที่มีเรื่องเหล่านี้แบบออนไลน์เข้าไปสู่บ้าน นะครับก็อยากจะตั้งใจทำภารกิจทั้งสองอย่างนี้ให้ดีแต่ก็รู้ว่าภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการปรับภพภูมิแบบออนไลน์เพราะว่าจะช่วยดวงจิตไปได้ทั่วโลกเลยถ้ามีเพื่อนแล้วก็เพื่อนทั่วโลกที่เป็นเพื่อนทางเฟซกับทานตะวันแล้วได้เปิดฟังดวงจิตที่อยู่ที่นั่นก็จะโชคดีกับผู้ที่เปิดฟังนะครับแล้วพิจารณาตามก็จะมีการนำดวงจิตนั้นมาสู่สภาพภพภูมิแล้วเขาก็ได้เลื่อนภพภูมิไปก็จะช่วยให้โลกวัฏสงสารนี้มีความสว่างไสว นะครับอะไรที่ติดขัดก็จะไม่ติดขัดก็จะเป็นฟ้าสีทองผ่องอังพันอีกแรงหนึ่งนะครับอันนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากที่ทานตะวันรู้สึกมีความภูมิใจในการที่ทำหน้าที่นะครับปรับภูมิแบบออนไลน์นี้นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาสู่ภารกิจแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เข้ามาได้ยากเพราะทานตะวันเองก็ไม่สามารถช่วยได้ทีละหลายคน ถ้า ให้เต็มความสามารถแล้วก็จะช่วยได้ทีละคนแต่ว่าแต่ละคนนั้นทานตะวันก็ต้องใช้เวลาหลายวันมากเลยกว่าจะแกะกว่าจะ สามารถที่จะรู้เรื่องราวของเขาแล้วก็กว่าจะรู้วิธีการแก้ไขต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทานตะวันเองแต่ผมก็จะพยายาม ใช้พลังออกมาแล้วก็ใช้ทุกอย่างให้กรองให้ดีสุดให้เขานั้นได้ ดับเพลิงเจ้ากรรมได้สำเร็จนะครับด้วยวิธีของการใช้ศีลธรรมสมาธิและก็ปัญญา นะครับ4ย่างก้าวนี้นำพาออกจากการดับเพลิงเจ้ากรรมแล้วระยะเวลาประมาณ1ปีนั้นของเขาก็จะมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นนะครับจนกว่าจะมีวิบากกรรมรอบใหม่เข้ามา นะครับ แล้วก็แต่อย่างน้อยเขาก็จะเป็นคนที่มีพลังมากขึ้น แล้วก็ต่อสู้ปัญหาต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นแล้วล่ะนะครับเพราะได้มาฝึกฝนในเรื่องของศีลธรรมสมาธิปัญญา แล้วถ้าใครไม่ทิ้งเรื่องราวเหล่านี้ยังคงปฏิบัติต่อไปเขาก็จะมีความก้าวหน้าทางดวงจิต แล้วอาจจะเข้าถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้าได้ในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทานตะวันก็ขอเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 79 เพียงเท่านี้นะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ